สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องน้องมิว channel นะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 1 เมษายน 65 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ก็เพิ่งจัดหิ้งพระไปเสร็จถวายข้าวถวายน้ำพระไปเสร็จนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้เอสก็มีโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลขความฝันของพี่สร้อยนะคะ เอามาฝากกับท่านผู้ชมในโค้งสุดท้ายนะคะพอดีเมื่อเช้านี้พี่สร้อยก็โทรมานะคะ โทรมาบอกว่าฝันนะคะฝันในคืนวันโกนนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับ FC ช่องน้องมิว channel ได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะ แต่ก่อนที่จะโทรไปหาพี่สร้อยนะคะท่านผู้ชมแอดก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากช่องน้องมิว channel นะคะ เดี๋ยวเราโทรไปหาพี่สร้อยกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่สร้อย
จ้าสวัสดีจ้า
ฝันดีหรือยังคะ
ฝันดีแล้วค่ะฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี้เหรอคะ วันโกนด้วยเนาะ
จ้า จ้า
ฝันว่ายังไงบ้างเนาะเอามาแบ่งปันกับ FC หน่อยค่ะ
ฝันว่า ฝันเห็นเสือเยอะเลยจ้ะเสือแล้วก็ลิง
เสือกับ
ไล่ไล่ จ้ะมันไล่พี่จ้อยก็วิ่ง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 อยู่หลายคนอยู่แหละ
ค่ะ
แต่มันไม่กัดแต่พี่จ้อยก็มองไปมันก็เห็นมองมองไปมันก็นอนนอน
แต่
นอนตามป่าน่ะ
จ้ะ
ทั้งเสือมีทั้งลิงนอนตามป่าแต่มันไม่กัดพี่จ้อย
อ๋อมันไม่กัดพี่สร้อยเลย
คนมันก็นั่งอยู่นั่งมองจ้ะ
จ้ะอ๋อ
แต่ขอให้ FC ช่วยตีเนาะ
จ้ะ ช่วยตีคือพี่สร้อยฝันว่าเสือกับลิงไล่พี่สร้อยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
แต่เยอะมาก
นั่นแหละแต่มันไม่กัด
แต่ไม่กัด
จ้ะแล้วก็ เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนพี่จ้อยก็เยอะอยู่แหละ
อ๋อ
ในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะแล้วก็นั่งนั่งมอง
อ๋อ
นั่งมองมัน
อืม จ้ะ
มันก็นอนนอนตามป่านี่แหละ
พอมันไล่เสร็จแล้วมันก็นอนตามป่าใช่ไหมคะ
จ้ะแต่มันไม่ทำพี่สร้อยแต่มันไม่ก็ไม่กัด
ค่ะอ๋อมันก็นอนพวกพี่สร้อยก็เลยนั่งดูเสือเหมือนกันเสือก็นอนพี่สร้อยก็นั่งดูใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> เนาะเสือไม่เสือนอน
แต่ พี่สร้อยก็กลัวมากเลย
จ้ะ กลัวแหละเนาะเสือเนาะ
กลัวแต่มันไม่กัดอ่ะ
จ้ะอ๋อกลัวแต่เสือไม่
จ้ะกลัวกลัวมันกัดแต่มันไม่กัด
ค่ะ อ๋อ ตอนแรกไล่ไล่แล้วก็ไม่กัดแล้วก็นอนนอนตามป่าแล้วก็เสือก็มองคนคนก็มองเสือใช่ไหมคะพี่สร้อยประมาณนี้เนาะ
จ้ะประมาณนี้เลย
<laughs>
ต่างคนต่างมองกัน
ต่างคนต่างมองกันแต่ไม่ทำอะไรกัน
จ้ะ จ้ะ แต่ขอให้ FC ช่วยตีเนาะเลขอะไรก็
จ้ะ
จะบอกพี่สร้อยด้วยนะคะ
แชทบอกอย่างด่วนเลยเนาะเพราะวันนี้ก็สุดท้ายแล้ววันนี้มา
จะ จะ
เป็นวันสุดท้าย
แต่ให้แอดมิวอะไรนะให้แอดมิวเหรอ
จ้ะแอดมิวจ้ะ
พิมพ์ใน Google เนาะ
จ้ะอ๋อไอที่พิมพ์ Google เมื่อกี้เนาะ พิมพ์ Google เมื่อกี้ก็คือตัวเลขที่พี่สร้อย
จ้าจ้า
ดูในไอ ทำนายฝันใน Google เนาะ
จ้า
มีจับที่เขาจับคู่ให้เนาะพี่สร้อยเนาะแต่เลขที่เป็นเลขเด่นนำโชคมี เลขเด่นนำโชคนะคะ เลขเด่นนำโชค
จ้า
มีทั้งหมด4ตัวเนาะพี่สร้อยมี1
จ้าให้แอดมิว
2
อ่านบอก FC ด้วยนะคะ
4ค่ะ มี1มี2มี4มี8นะคะที่เป็นเลขเด่นนำโชคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็ เลขที่จับคู่เนาะพี่สร้อย ก็ชอบอยู่ ตัวหนึ่งเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
เลขที่จับคู่ก็มี 0 1 4 5แล้วก็ 8 9 5 8 6 6นะคะอันนี้เป็นความฝันที่พี่สร้อยฝันว่าเสือไล่แต่ไม่กัดนะคะเสือกับลิงไล่นะคะ มาเยอะมากเลยเสือกับลิงไล่แต่ไม่กัดนะคะตัวเล
จ้า จ้า
ขที่ดูในทำนายฝัน Google เนาะพี่สร้อยเนาะ ดู
จ้า
ในทำนายฝัน Google ก็ มี 0 1 4 5 8 9 5 8 6 6 ส่วนอันนี้ ใน Google เขาก็จะเขียนมีเป็นเลขเด่น เลขเด่นเลขมงคล1 2 4 8ให้ไปจับคู่เอานะคะ1 2 4 8ให้ไปจับคู่เอา ว่าจะชอบตัวไหนเนาะวันนี้โทรคุยกับพี่สร้อยนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนะคะเลยไม่ได้ไปหาพี่สร้อยที่บ้านนะคะคือโทรเอาโค้งสุดท้ายกับพี่สร้อยนะคะพี่สร้อยก็จะส่งตัวเลข เด็ดมาให้ในโทรศัพท์อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ที่พี่สร้อยพิมพ์
แต่ว่าถ้าพี่สร้อยชอบนะคะ
ค่ะ พี่สร้อยชอบตัวไหนคะ
สร้อยชอบ58แล้วก็66แล้วก็45จ้ะ
อ๋อเลขที่พี่สร้อยชอบเลขความฝันนี้ก็คือ
ค่ะ
58 66 45นะคะ
จ้ะแต่ว่าพี่สร้อย ชอบตั้งนานแล้วค่ะแต
อ๋อ
่ไม่แน่ใจแต่ฟันธงแล้วค่ะพี่สร้อยชอบตัวนี้เลยจ้ะ
ฟันธงแล้วว่าชอบตัวนี้นะแต่เลขตัวนี้คือได้มานานแล้ว
ค่ะ
อ๋อได้มานาน
ตั้งใจมานานแล้วค่ะ
ตั้งใจมานานแล้วเนาะพอดีฝันมาแล้วก็มาตรงกับเลขความฝันอีกเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
อันนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเลขฟันธงของพี่สร้อยนะคะ จากความฝันเสือกับลิงไล่นะคะ586645นะคะ586645นะคะ เลขความฝันแล้วก็เป็นเลขที่อยู่ในใจมานานแล้วพอดีมาฝันก็ ตัวเลขที่ตีออกมาก็จะได้ตัวนี้ตรงกับเลข
จ้ะ
ในใจนะคะ
แอดมิว พิมพ์ไปเนาะพิมพ์ไปใน
ค่ะ
Google เนาะ
ค่ะ
ก็เลยมาตรง กับ เลขพี่สร้อยฝันมานานแล้ว
ค่ะฝันมานานแล้วเลขในดวงใจเนาะเลขในใจที่ชอบมานานแล้ว
จ้ะ
แล้ว
จ้ะ
เมื่อก่อนที่เราจะคุยกันเมื่อกี้พี่สร้อยบอกว่าน้องข้างบ้านฝันอะไรคะฝันถึงพี่สร้อยอะค่ะ
น้องข้างบ้านเขาฝันว่าหนุ่มมาชอบพี่สร้อยแล้วก็ซื้อทองให้พี่สร้อยด้วย
อ๋อมีหนุ่มมาน้องข้างบ้านฝันว่ามีหนุ่มมาชอบพี่สร้อยแล้วก็ซื้อทอง มาให้พี่สร้อยใช่ไหมคะ
จ้ะพี่สร้อยก็ไปไว้บนรถเต็มเลยพอดีรถพี่สร้อยก็เสียพอดี
อ๋อพี่สร้อยก็เลยเอาไปไว้ที่รถรถนี่คือรถมอไซค์ใช่ไหมคะ
ค่ะมอเตอร์ไซค์ของพี่สร้อยขี่ทุกวันเลยค่ะ
อืม จ้ะ อันนี้เราก็ต้อง
แต่ว่ามันเสียนี่ว่าจะให้ช่างดูให้วันนี้เลยจ้ะ
อ๋อเราก็ต้องเอาทะเบียนรถแหละเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะน้องที่ฟันเขาแชทมาถาม เมื่อคืนบอกว่าทะเบียนรถพี่สร้อยทะเบียนอะไรว่าจะท้ายให้วันนี้นี่แหละจ้ะไปส่งให้เขาอยู่กรุงเทพจ้ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเขาอยู่กรุงเทพ ทะเบียนรถของพี่สร้อยอะไรคะ
จ้ะ 2925จ้ะ
2925อันนี้ทะเบียนรถพี่สร้อยนะคะที่น้องข้างบ้านฝัน
จ้ะ
ว่ามีหนุ่มมาชอบพี่สร้อยแล้วก็ ซื้อทองมาให้พี่สร้อยก็เอาไปแขวนไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์นะคะเต็มไปเลยเต็มเลยนะคะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์พี่สร้อยตอนนี้ก็เสียนะคะก็คงจะเป็นการบอกโชคแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ จะน่าจะแม่นจริงๆ
น่าจะแม่นจริงๆแต่ถ้าพี่สร้อยตีเป็นความฝันพี่สร้อยจะตียังไงคะ
ก็พี่ต้อยจะตีความฝันเขาว่าพี่ต้อย เพราะว่าผู้ชายเลข3ผู้หญิงเลข4เนาะพี่ต้อย
จ้ะ
จะตีเป็น40เพราะว่ามันเสีย
440อ๋อ
40ก็สวยนะ
40นะคะอันนี้พี่สร้อยตีจากความฝันนะคะ
จ้ะ
ตี จาก ความฝัน มี หนุ่มมาโชค40นะคะที่พี่สร้อยตีในวันนี้นะคะ ก็ได้ เลขเด็ดโค้งสุดท้ายจากพี่สร้อยมาหลายชุดเหมือนกันนะคะแต่ที่ชุดเน้นๆก็มี45 58 66เนาะพี่สร้อยเนาะแล้วก็ ทะเบียนรถ
40ค่ะ
แต่ก็40ด้วย40ก็ชอบด้วยใช่ไหมคะฟันธงให้40ด้วยนะคะ
จ้ะ
ฟันธงให้40ด้วย ก็มีหลายแนวทางเนาะวันนี้ แล้วก็งวดนี้ก็ยังไม่ได้ลงพี่สร้อยเลยเนาะ เพิ่งจะมาลงพี่สร้อยในโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
จ้า
แล้วก็พี่สร้อยบอกนะ
เจ้า
และพี่สร้อยก็บอกนะคะว่า ให้ตีตัวเลขความฝันของพี่สร้อยนะคะ ฝันเสือกับลิงไล่นะคะ ตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะได้บอกพี่สร้อยต่อนะคะ แล้วก็น้องข้างบ้านของพี่สร้อยฝันว่ามีหนุ่มๆ มาชอบพี่สร้อยนะคะ แล้วก็ซื้อทองให้พี่สร้อยนะคะ พี่สร้อยก็เอาไปแขวนไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์พี่สร้อยก็เสียนะคะ ก็เหมือนเป็นการบอกเลขเนาะ เหมือนการบอกเลข
ช่างมาดูให้แล้วค่ะ
เอาช่างมาดูให้แล้วใช่ไหมคะ เป็นการบอกเลขนะคะ ทะเบียนรถของพี่สร้อยก็ 2925 นะคะ และพี่สร้อยก็ตีจากความฝันที่มีหนุ่มๆ มาชอบก็คือ 40 นะคะ 40 อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูเนาะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เป็นเกี่ยวกับความฝันในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สร้อยมากนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางเลขความฝันให้นะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า